สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G'CHANNEL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันเกม ROV กันอีกเช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าโจ๊กเกอร์นะครับ ซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยก็เป็นฮีโร่ตำแหน่ง carry อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับการ buff ขึ้นมานะครับสำหรับซีซั่น สิบแปด นี้ โอเค วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าโจ๊กเกอร์ที่ได้รับการ buff ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกัน โอเคมาเรามาพูดถึงสกิลของโจ๊กเกอร์กันสักนิดนึงนะครับสำหรับ passive หรือสกิลติดตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยบอกว่าทุกๆ สิบ วิหรือหลังจากใช้สกิลที่สองเนี่ยโจ๊กเกอร์เนี่ยจะได้รับกระสุนหนึ่งนัดนะครับสำหรับการใช้สกิลหนึ่งเนี่ยจะได้รับสองนัดนะครับถ้ายิงโดนฮีโร่แต่ว่าถ้ายิงไม่โดนฮีโร่ยิงไปโดน creep อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้รับกระสุนเพียงแค่นัดเดียว ส่วน ultimate เนี่ยจะได้รับกระสุนสามนัดนะครับซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยมันสามารถสะสมกระสุนได้มากสุดคือห้านัด ซึ่งกระสุนที่โจ๊กเกอร์ได้รับมาเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับสามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ปัจจุบันของเป้าหมายนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างแรงเลยนะครับและได้มาห้านัดอย่างเงี้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะฮะมาในส่วนสกิลที่หนึ่งของโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นการยิงจรวดออกไปนะครับเป็นแนวเส้นตรงออกไปนะฮะซึ่งจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเริ่มต้นที่สามร้อยหกสิบห้านะครับและลดความเร็วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวินาทีนะครับในส่วนของสกิลที่สองของโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์เนี่ยจะลบสถานะที่ลดความเร็วทั้งหมดที่ได้รับนะครับแล้วเพิ่มให้ตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับได้กระสุนหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยโจ๊กเกอร์เนี่ยจะป้องกันความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดเป็นเวลาอีกสองวินาทีนะครับโอ้โหใครที่คิดจะล้วงโจ๊กเกอร์นะครับกดสกิลสองหนีออกมาเลยครับ แล้วในจังหวะนี้นะครับเพื่อนเราเข้าแล้วครับโอ้โหซานิส จัดไปแล้วครับแล้วเทนจะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนล่ะครับเทนสวยฮะแล้วย้อนจังหวะนี้สวยครับ มาเรามาพูดถึง ultimate กันสักนิดนึงนะครับสำหรับ ultimate ของโจ๊กเกอร์นะครับมันจะกระโดดเข้าไปวางระเบิดนะครับซึ่งจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเริ่มต้นเนี่ยที่ห้าร้อยสามสิบนะครับพร้อมกับ stun ศัตรูอีก ศูนย์จุดห้า วินาทีทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวินาทีนะครับแล้วก็จะทำให้โจ๊กเกอร์เนี่ยตีเร็วขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลาสี่วินาทีนะครับแล้วจังหวะนี้ครับเทนเข้านะฮะเรามีกันตั้งสามคนครับ เป็นไงล่ะครับโอเคครับแล้วสำหรับเซตไอเทมของโจ๊กเกอร์ก็จะออกประมาณนี้นะครับไอเทมชิ้นที่สามเนี่ยผมจะขึ้นเป็น template นะครับเพราะว่าโจ๊กเกอร์มันจะตีช้านิดนึงนะมันไม่ค่อยทันใจเราอะนะแล้วในจังหวะนี้ครับเลนล่างมันช่างดุเดือดกันแซ่งจริงเชียวแล้วเทนจะหนีไปไหนงั้นหรอม จะหนีไปไหนงั้นหรอมก็มาดิครับ mage เรามาแล้วนะครับอุ๊ยอุ๊ย เพื่อนเราขอโทษแล้วจังหวะนี้โอ้โห mage สวยครับ
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
สวยฮะ mage mage เก็บไปสองเลยนะครับถ้าไม่มี mage เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเราอาจจะไปเฝ้ารากมะม่วงได้นะครับจังหวะเมื่อกี้แล้วจังหวะนี้เราก็ได้
Okay.
template เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโจ๊กเกอร์ก็จะตีไวขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะทันใจผมแน่นอนจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าแล้วนะครับก็มาดิครับโอ้โหมีนะแล้วจังหวะนี้เทนจะหนีไปไหนงั้นหรอมเทนจะหนีไปไหนงั้นหรอม สวยครับเพื่อน แล้วจังหวะนี้เซลฟิตมางั้นหรอมแล้วไงล่ะครับแล้วไงล่ะครับวิมีนามีนาเข้าแล้วช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนก็มาดิครับเซลฟิต creep ไม่ดันนะจังหวะเมื่อกี้ตอนนี้ creep ดันแล้วครับเราก็ได้ป้อมล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มันมาอีกแล้ว
ก็มาดิครับเทนก็มาดิครับเพื่อนเราเอามังกรอยู่นะฮะจังหวะนี้ก็มาดิครับเทนก็มาดิครับก็มาดิครับก็ไม่เท่าไหร่อะครับรำๆครับแล้วเซลฟิตจะยังไงจะยังไงหายไปดิครับฟาร์มเรามาแล้วนะฮะเอ๊ะก็นึกว่าจะแน่นะครับเซลฟิต
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
แล้วจังหวะนี้ล่างเราแตกแล้วนะครับเราก็มาเคลียร์เลนบนต่อนะครับเลนบนเราก็เจอกับเรียวมะนะฮะ แล้วจังหวะนี้โอ้โหเทนเขามาเติมบนวะ เฮ้ยมีนะถอยมาเพื่อนก็มาดิครับเทนก็มาดิครับนายไม่เข็ดงั้นหรอมถ้างั้นก็หายไปสองเลยละกันสวยครับเพื่อน
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
แหมมันจะหอมฉุย
ก็มาดิครับก็มาดิครับแล้วจังหวะนี้เซลฟิตมานะฮะ
Run.
ถอยดีครับถอยดีครับหลบหลีกแบบดิจิตอลโอ้โห flicker ออกมาฮะเมื่อกี้ flicker ทันพอดีนะครับผมแล้วจังหวะนี้ creep ดันป้อมนะฮะป้อมบน เราน่าจะได้บนอยู่นะครับตอนนี้ creep ดันฮะ โอเคสวยครับ แล้วเซลฟิตยังไงยังไงเซลฟิตเมื่อกี้นายไม่เข็ดงั้นหรำก็มาดิครับเซลฟิตสวยฮะ
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
กินนิ่มๆเลย
ได้ assist มีนาไปครับแล้วจังหวะนี้เรามาเคลียร์เลนล่างช่วย mage นะครับแล้วจังหวะนี้ก็มาดิครับคริซี่ก็มาดิครับ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้โห อันนี้แค่ยิงเปล่าๆเนี่ยคริซี่ตายเลยนะครับผม สุดนะได้อยู่นะจังหวะนี้ แล้วตอนนี้เหมือนจะมีประเด็นแล้วเทนยังไงล่ะเทนนายจะหนีไปไหนเทน นายจะไปช่วยเพื่อนงั้นหรำ จะหนีไปไหนล่ะครับสวยฮะซานิด แล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเราออกเฟนริวทูตต่อนะครับก็มันดิครับคริซี่นายจะมาเคลียร์ creep กันหรำ ก็มาดิครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ creep ดันแล้วฮะ แอบลอยป้อมไหมครับลอยป้อมไหมครับจังหวะนี้ลอยป้อมไหมครับสวยฮะเราได้ป้อมกลางเป็นที่เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้เซลฟิตกระโดดมากด skill สองไหมฮะอือหลบหลีกแบบดิจิตอลนะฮะแล้วจังหวะนี้หายไปสองแน่นอน เฮ้ยเซลฟิตอีกนิดเดียวไม่ตายเลย เซลฟิตนายห้อยหลวงปู่เข็มใช่ไหม แล้วจังหวะนี้เพื่อนเข้าแล้วครับผมโอ้โหสวยครับ mage โอ้ย เกมนี้ถ้าไม่มี mage นี่น่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับมี mage นี่ช่วยได้เยอะเลยก็มาดิครับเพื่อนๆ เพื่อนเรามาแล้วเทนนายจะหนีไปไหนงั้นหรอ หายไปดิครับไปเฝ้ารากมะม่วงเลยนะครับผมจังหวะนี้เทนเซลฟิตนายทำอะไรอยู่ในป้อมงั้นหรอ แล้วจังหวะนี้เลนกลาง creep เราดันแล้วครับ เราน่าจะได้ป้อมอยู่นะฮะสวยฮะแล้วจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะมีประเด็นก็มาดิครับคริซีนายเก่างั้นหรอมนายเก่างั้นหรอมเราได้เฟนดิวทูธแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออก Bow of Slug ต่อนะครับเพื่อเร่ง damage ของเรานะครับผมแล้วจังหวะนี้เทนจะหนีไปไหนงั้นหรอมจะหนีไปไหนหายไปดิครับเทน
สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
สวยฮะ แล้วจังหวะนี้ทีมเขาหายไปห้าเลยนะครับเราน่าจะจบบ้านได้นะจังหวะนี้โอเคซานิดมาบนด้วยโอเคน่าจะจบได้ลอยบ้านเพื่อนลอยบ้านเพื่อนโอ้โหสวยครับ และชัยชนะในครั้งนี้ ก็เป็นของ G'CHANNEL ผู้นี้นั่นเองนะครับผม มันช่างสวยงามซะเหลือเกินพวกนายทำได้ดีมากเลยเพื่อนๆ แล้วเจอกันนะจ๊ะโอเคครับแล้วสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill หกตายศูนย์ assist สิบหกนะครับเกือบ เอ็ม วี พี นะฮะเราน่าจะตามเตียวเซียนแค่เงินนะครับเรา assist เยอะไปนิดนึงนะฮะก็เลยแบบนะเงินก็เลยตามเตียวเซียนนะไม่งั้นก็ เอ็ม วี พี อยู่อ่ะตาเนี้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ชนะนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไอเทมนะครับก็จะออกประมาณนี้นะครับ Broken Spear นะครับ Tempered เนี่ย Tempered จะออกต้นเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยว late game เราจะขายทิ้งนะเพื่อให้โจ๊กเกอร์เนี่ยตีไวๆนะครับตอนต้นเกมนะฮะแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปเราก็จะออก Fenrir Tooth นะครับแล้วก็ Bow of Slug สุดท้ายก็จบที่มุรามาสะนะครับหรือว่าจะออกเคียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกมตามอะไรเงี้ยก็ออกก่อเกิดก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเกือบลืม late game เนี่ยถ้าเราขาย Tempered เราก็ออกเป็นดาบ cri ก็ได้นะครับแล้วก็ late game เราก็จะได้ cri แรงขึ้นนะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโจ๊กเกอร์ที่ปรับ patch มาใหม่ในซีซั่นสิบแปดนี้นะครับซึ่งผมมองว่าโจ๊กเกอร์ที่ปรับ patch มาใหม่เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับขอย้อนกลับไปช่วงแรกๆของโจ๊กเกอร์นะครับผมจำได้ว่าโจ๊กเกอร์ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะได้รับกระสุนเหมือนกันแต่ว่ามันจะได้รับเพียงแค่นัดเดียวนะครับต่อมาเนี่ยก็มีการ buff ขึ้นมาคือเมื่อใช้ skill ที่สองเนี่ยจะได้รับกระสุนเพิ่มอีกหนึ่งนัดนะครับส่วนมาใน patch ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันทำให้โจ๊กเกอร์เนี่ยเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับผมนี่แหละครับโจ๊กเกอร์สำหรับซีซั่นสิบแปดต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน meta นี้แน่นอนนะครับที่มาแรงแล้วก็สำหรับ carry นะใครที่เล่นในตำแหน่ง carry แล้วลองมาจับโจ๊กเกอร์ดูนะครับผมผมบอกเลยว่าคุณน่าจะติดใจแน่นอนเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งในสาย burst damage ของ carry นะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับโอเคแล้วเราก็มาถึงท้ายคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ G'CHANNEL ใน อี พี นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน Go to พัน Subscribe ไปกันแล้วเจอกันนะจ๊ะ